เมื่อปี 2553 บ้านของนางกองแก้วขันธบัณฑิต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลบางหัก อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถูกน้ำท่วมสูงกว่า 4 เมตร นานกว่า 2 เดือน ทำให้ในปีนี้เธอเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม โดยการยกพื้นบ้านให้สูงขึ้นประมาณ 2 เมตร เพื่อเป็นที่สำหรับขนย้ายข้าวของจำเป็นหนีน้ำ และเตรียมไว้เป็นที่นอนเมื่อน้ำมาถึง ผู้ใหญ่กองแก้วเปิดเผยว่าการเป็นพื้นที่รับน้ำและต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี ทำให้ได้รับความสนใจและให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆน้อยกว่าพื้นที่อื่น นอกจากนี้ระยะเวลาของการเกิดน้ำท่วมที่นี่ยังยาวนานกว่าพื้นที่อื่น โดยในแต่ละปีน้ำจะท่วมขังอย่างน้อย 2-3 เดือน
เขาว่าน้ำเหนือมันเยอะแล้ว ไอ้ นครสวรรค์พิจิตรพวกเนี้ย หัวนาข้าวเขาก็เสียหายมั้ง ใช่ไหม
ก็เลยต้องปล่อยลงมา
ใช่ ทางนู้นเขาก็จำเป็นน่ะทีนี้ไอ้ทางนู้นน่ะเขาท่วมแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงมา แล้วมันมาหาเราเนี่ยเราเนี่ยเต็มจมอยู่ 2-3 เดือน มันทำอะไรไม่ได้นะเพราะเราเป็นจุดรับน้ำเล็กอย่างถ้าทางเหนือเขาเดือดร้อนมาเขาก็ต้องปล่อยมา เราก็ไปทำอะไรไม่ได้พูดถึงจะทำเขื่อนก็ทำไม่ได้งบประมาณก็ไม่มีให้เราใช่ปะล่ะมันต้องใช้งบประมาณสูง เราก็ต้องทนอยู่อย่างเงี้ยถ้าเนี่ยมันมาก่อนเวลาเนี่ยนะธรรมดาเราเคยอยู่สมมติ2 เดือนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งเป็น4 เดือนอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันมาก่อนน่ะ และไอ้ช่วงนี้มันมาก่อนและไอ้ช่วงที่มันเคยของมันจะมาเนี่ยใช่ มันก็จะสมทบมาอีก เราก็ต้องจมอยู่อีกแทนที่จะอยู่แค่2กลับกลายเป็น 4-5 เดือนอะไรเงี้ย
แม้จะยังไม่ถึงฤดูน้ำหลากซึ่งจะมาถึงในช่วงเดือนตุลาคม แต่ในปีนี้สวนกล้วยของผู้ใหญ่กองแก้วเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว
น้ำที่มาเร็วกว่าปกติจากอิทธิพลของพายุนกเต็นส่งผลให้ต้นกล้วยกว่า 200 ต้น ในส่วนของผู้ใหญ่กองแก้วต้องถูกน้ำท่วมขังจนรากเน่าเสียหาย และไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ส่วนบริเวณนี้ยังเหลือต้นกล้วยอีกกว่า 700 ต้นนะคะ ที่อาจจะต้องถูกน้ำท่วม เช่นเดียวกันหากปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่าครอบครัวนี้ต้องสูญเสียรายได้ไม่น้อยกว่า 70,000 บาทค่ะ
เร็วกว่าปกติตั้ง2 เดือน แย่แล้ว กล้วยเกยไม่เหลือแล้วเนี่ย หมดไปเนี่ยเฉพาะหน้าบ้านเนี่ยแหละทางในสวนข้างหลังนู้นยังไม่คิดเนี่ย200-300 ต้นแล้วนะเนี่ย กำลังออกปีกำลัง ออกกันตลอดหมด น้ำมาไวล้างเราไปหมดอีกแล้วลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมดไอ้ที่มันท่วมไปแล้ว200-300 ต้นนี่ก็คือปล่อยมัน ใช่ไหมอันเนี้ยท่วมแล้วปล่อยเลยที่ยังไม่ท่วมเนี่ย ถ้าน้ำมันลงตอนนี้เราก็ยังได้ที่เหลือ แต่ไอ้ตรงเนี้ยแน่นอนแล้วแหละเนี่ยท่วมมา4 วันนี้แล้วเดี๋ยวใบมันก็จะเริ่มตกแล้ว พอมันเสียแล้วเราก็จะตัดทิ้งเลยที่จริงเราก็ปลูกเยอะนะเนี่ยกระพงกระเพราตะคงตะไคร้มันก็มีพืชผักสวนครัวต่างหากที่เราปลูกไว้ด้วยแต่ทีนี้มันมาตั้งแต่เดือนมิถุนาไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วมันก็เข้าใต้ถุนแบบนี้แล้วมันก็ลงไปมันก็ล้างเราไปแล้วกะเพราโหระพากระตะคงตะไคร้เนี่ย
สวนครัวเราก็หายไปแล้ว
ใช่แต่กล้วยเรายังไม่เสียไงตอนนั้นน่ะ ใช่ไหมไอ้ผักที่เราปลูกไว้เต็มบ้านเนี่ยหมดแล้วตั้งแต่รอบแรกมิถุนาแล้ว
ตรงนี้เหรอประมาณ700
700อันนี้คือห่วงว่าอาจจะไม่ได้เก็บ
ห่วงจะไม่ได้เก็บตอนนี้
ทำไมอะคะ
ก็น้ำมันมาไวพันต้นก็ประมาณ 70,000น่ะประมาณ 70,000น่ะถั่วเฉลี่ยนะตอนนี้มันเครือละ80มันแล้วตัวเฉลี่ยเครือเล็กเครือใหญ่ต้องหมุนปลูกอย่างอื่นแต่คนอื่นเขาไม่รู้จะปลูกอะไรก็ปลูกกล้วยกันเนี่ยดูแล้วถามผู้ใหญ่ว่าจะไม่เอาแฟนผู้ใหญ่ว่าจะไม่เอาเหนื่อย เหนื่อยแล้วไม่ได้อะ ถ้าปลูกข้าวโพดก็พอได้ น้ำหลังน้ำลดเนี่ยจะฟื้นฟูกันใหม่ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยปลูกผักแขวงบวบอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยก็ฟื้นฟูใหม่ทุกปี ต้องหาทุนมาลงใหม่ทุกปีเนี่ยนี่ต้องดูแลบ้านของมันจะลอย เดี๋ยวพันบาทเนี่ยมันไหลเต็มเลยไม่เหมือนท่วมแบบกรุงเทพไงที่อื่นนะน้ำนะท่วมจะดันเสมอจะไม่ไหลใช่ไหมที่นู่น ท่วมนะของไหลตามน้ำไปหมดถ้าไม่เก็บอ่ะ
แม้ชาวบ้านที่นี่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วยตนเองอย่างเต็มที่แต่ก็ยังต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการยกถนนภายในหมู่บ้านให้สูงขึ้นเพื่อให้สามารถขนย้ายข้าวของมีค่าไปเก็บในช่วงน้ำท่วมสูงคือสิ่งที่พวกเขาอยากได้เพราะในทุกๆปีพวกเขาต้องย้ายข้าวของไปไว้บนถนนใหญ่ซึ่งนอกจากจะเสี่ยงอันตรายจากรถที่สัญจรไปมาแล้วยังต้องเสี่ยงกับข้าวของสูญหายเพราะถูกลักขโมยอีกด้วยปรียาลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน
ท่วมตอนนั้น